เกิดอะไร
เขินอาย gangnam style
ครับผม
ตอนแรกที่เห็นท่ากำนันนี่ก็
อัดวิดีโออันไหนอ่ะ
มากดอัดอยู่ทุกคนค่ะ
สตอร็อกค่ะ
ไว้ได้ยินเสียงสิ
รอดูจากพรคีมแล้วเหรอ
เอาได้ยินสิ
ต้องหมุนกล้องด้วย
เอ๊ะ นี่อัดเสียงด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เอาได้ยินหมดจ้ะ
เสียงติดหรือเปล่าเนี่ย
ได้ยินติดติด เขิน
ไม่รู้อ่ะ
อัดเสียงสกายเข้าไปด้วยแน่เลย
เอ้ยใครเกิดได้ยินเสียงอ่ะ
ไอ้ว่าจะคลิปเป็นเค้ก
ว้ายวันครีมเสกมากซูมหน้า
ตามแม่ง
ไหนพรคีมเสกมาก
อันเลย
ชิ
โอ้ยหนาวเท้าจังเลย
มองดาวิออสที่เคะกว่า
อ้ายตายแล้วทำไมเขาเค้กค่ะ
ค่ะจริงๆมีนาเสสุด
แกมีนาเป็นผู้หญิงมอง
บี้ดาวิออส
แฮปปี้เขานะ
หากกน
เยกางเกงใน
จอก
ขาว
ดูในเฟซกูเจอเต็มเลย
จะทำแบบ
ชินไมเคะอะ หน้าแบบแอบแบลมากเลย
เฮลา
ดูแล้ว
จะทำแบบเฮลา
<laughs> พวก
แมนมาก
ค่ะได้หมด
ชิ
เสียใจ หล่อมากนะ
ถ้าเต้น gangnam มีแค่นี้คนจะเต้นให้จบเพลง
เย่
ยังไม่ได้ไปอัดท่าอ้างที่เซิร์ฟซีเลย เขิน
ไม่ได้อัดไว้อ่ะ
อะไร